โอ้โหเขา
โหพ่อมึง โหพ่อ
กูเห็นกูไม่อยากฆ่าหรอก
โอ้ยคนพ่อคนแม่มึงเถอะ
โอ้โห
เจอเขา
เฮ้ยกูเจอไอ้นั่นด้วยไอ้ที่ไว้ตักลาวา
ใช่เหรอ
มันจะทำลาวา infinity ได้เว้ยถ้าเป็นถ้าอย่างงี้เนี่ย
ลาฟายฟินิตี้เอ้ย วู้
อุ้ย
ยันลูกเจตโต้ของดีของเด็ดประเทศไทยนี่หว่า
ดูดิเหี้ย
หินย้อย แม่กำปอง
หินย้อย
หินย้อย
โอ้ มันได้ทำได้ป่ะ
โอ้ยเฮีย ตื่นตาตื่นใจว่ะ
สวยว่ะ ไปดูมันมี เอ้ย
ใช่ไหมครับหมายแม่งน่ากลัวขนาดนี้เลยวะ
เฮ้ยมีทอสปะเฮ้ยใครอยู่กูไหมเนี่ย
นี่ไง
อยู่อยู่ทุกคนตอนเนี้ย
กูกำลังกดอ่าน
กูทานอยู่นะแป๊บนึง กูจะได้ซ่อมพี่แอดกูด้วย
ออกทางนี้
ไอเอฟอยู่ไหนอะ
อยู่ข้างบนเนี่ยอยู่อยู่ข้างนอกอะ
ข้างนอกไหนวะ
พวกมึงลง อยู่อยู่ตรงที่เดิมเลยกูไม่ได้ไปไหน
กูออกแล้วอะ
อ้าวเหรอ
เออ
ออกไปแล้วอ่ะ
ใช่ใช่
ออกไปทางเดิมปะ
ไม่ใช่ออกมาทางซ้ายครับ
ไปเลยปะ
ไม่ว่าไหนก่อน
เอ้ย ปุ๊บ
เฮ้ย
อ๋ออ๋อกูเห็นทางแล้วเดี๋ยวกูตามไป ทางที่ดิสไปตอนนั้นใช่ปะไปเมื่อกี้ใช่ปะยังไงเจอเจอดิสละ
ใช่ใช่ใช่ ไอไอ้ดิ
มันตาม
เรียบร้อยมันเกือบตาย
ตายแล้ว
ปะ
ว่าแต่เราจะเดินทางทางที่ตะวันตกไม่ใช่เหรอจะได้ไม่หลงเฮ้ยอะไรอ่ะ
ยังไงก็หลงแล้วแหละตอนเนี้ยไอ้เหี้ย
โอ้ต้นไม้โอ้
เอาไปแล้ว
ตัดไม้หน่อยตัดไม้หน่อยก็ดีมั้ง ไม่มีไม้เลย เออ
เหี้ยเลย
เฮ้ย
วิ
โอ้โหทางกันดารชิบหาย
โอ้ย ไม่ใช่ปกติว่าเอ็มซีมันหาง่ายไม่ใช่เหรอวะ
ใช่แล้วปกติไอ้วิหารทะเลทรายก็หาง่ายด้วยตอนที่กูเล่นนะ
เออ
ตอนนี้ไม่เจอเหี้ยอะไรเลย
ใช่
ปุ๊บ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 อุ้ยอุ้ยเจ็บ ตามมาน้อง
โอ้กูจะตายละ
ผมผ่านปะ
ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อยกูมีแตงโมเนี่ย
อยู่แล้วเนี่ย
แตงโมโง่
เจอบูมอะ
ขอ
เหี้ยอะไรจริงวะเนี่ยเดินมาตั้งนานแล้วอะ
ขอหน่อยขอหน่อยข้างหลังขอหน่อย
ฮะ
ขอหาหน่อยนิดนึง
เออ แค่นี้
ว่าเรากูมี
ผมครับไป
อะไรวะหมูดิบอะ
ไม่เอาอย่าเป็นโรคหูดับ หมูแพงอยู่ด้วยเก็บไว้เถอะไอ้ดิเตียง
ไปเท อยู่ไหนวะเอฟอะ
นี่นี่นี่
thank you ป่ะอุ้ยทำ
อุ้ยเจอป่าแตงเกิลเอ้ยไม้ไผ่
สวย
ใช่เหรอ
เออเนี่ย
ทำไมนั่นแหละ
แพนด้า
อยู่ไหนวะเหี้ย
เฮ้ยมีแตงโมเพียบเลย
เฮ้ยเจอแล้ว
โอ้ปลาไผ่เยดโดเชี่ยเชี่ยเชี่ย
กูกระโดดกันมาว่ามันกลัวตายกันแล้ว
เฮ้ยแตงโมของกู
ไอ้
โอ้ไก่เพียบเลย
หน่อไม้
ว้าว
เฮ้ยเอาไม้ไผ่
ไผ่ทำไม่นี่ได้ไอ้
ผมไม้ไผ่ทำไอ้นั่นได้
ไอ้บันไดอ่ะ
ไอ้นั่งราง
ไอ้นั่น ที่มันเอาไว้
ปื๊ดปื๊ดอ่ะ
ใช่ไหมที่มันเอา
เออใช่ใช่
เออตัดไว้เลย
เก็บแตงโมแล้วตอนนี้หิวมาก
เฮ้ยมืดแล้ว
นอนกับเรา
มา sleeping อ๋อ
ไปไหน กูอยู่นี่มัน
ไอ้ดีเล่นเกมก่อนไปทำงาน
เออ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยแพนด้าโอ้แพนด้า
ฆ่ามันดิ
แพนด้า
ได้ดอกเลยปะ
ดอกไก่มั้ง เฮ้ยกูเทมได้แล้วกูของกูอะนะแพนด้ากูแล้วตอนนี้ตัวนี้ ไปโลกขึ้นมา
มันเดินตามปะ
ไม่ต้องอิจฉาโลกมึงเอาขวานกูไปแล้วกัน
เอามา อ้าว
ฮะ
ชิบหายแล้วไปไหนเนี่ยเอาเจอแล้ว
เดโดมีอาหารเพียบเลย
แตงโมใครเนี่ย
อยากเจอแมนชั่นวะ
อ๋อเออกูกูไม่เคยเจอได้เล่นแบบ survival ปกติอะ
เออ ใช่อุ้ยคีทีวิวไม่เคยเจอเลยเว้ยไอ้เกียบินหา
ถ้าไม่เสร็จซีคือชาตินี่คือไม่เจอจริง
ได้ได้ไงนะอยู่ทั้งนั่นแหละบ้านเนี่ย
เออแทะแม่งทีละห้องอะห้องนั้นรกก็ไปอีกห้องนึงเงี้ย
เฮ้ยเจอ
เชื่อแต่แบบต้นไผ่อย่างนั้นเลยวะ
เราจะตั้ง
นี่หาเดี๋ยวตั้งข้างๆหมู่บ้าน เอ็น พี ซี มันจะได้แบบ สร้างความเหล็กได้ด้วยอะ
เชื่อมึงจะใช้แรงงานมนุษย์เหรอเชื่อมึงจะค้ามนุษย์เหรอ
ใช่
เหี้ย
มีบังคับให้มันผสมพันธุ์กัน แล้วก็คลอดลูกออกมาแล้วก็ทำตัวเล็งให้กู
<laughs> ออก ออกลูกซะ ฟาร์มมนุษย์ไอ้เหี้ยพวกค้าทาสไอ้สัส
ไม่ได้อาหารให้กินได้ด้วยใช่ปะถ้าจะไม่ผิด
ใช่ทำขนมปังได้ทำพืชผลได้อย่างเงี้ย
อ่า ชีวิตจะไม่ต้องทำอะไรอีกเลย
เออใช้แรงงานคนอื่นแล้วตัวเองก็สุขสบายนอนตีพุง
แค่ได้ทุน
ทุ่งแช่
อยู่ใต้ติเอ้ย
ไม่มีกิน
เอ้าไอ้บูมมา
กูตกลงมา
นี่ไงเจอละ
อยู่อยู่เยอะอะ
นี่ไอ้บูมอยู่ตรงนี้หล่นอยู่ในรูเนี่ย
เราจะขึ้นมา กูไม่แผ่เยอะ
อีกเอาอ่ะเชี่ย
ขึ้นขึ้นมาได้ไหม อ้าวไปไหนแล้ววะ อ๋อเจอละไป
เดินทางไหนกันอ่ะ ขึ้นเขาอ่ะ
เฮ้ยจะรอ
ล้อทางไปเรื่อยนี่ไงตามไปบูม Let's go
อุ้ยเจอ
เจ๊แม่งกูเจอแต่ jungle เอาอันอย่างอื่นให้กูดิ
<laughs> ไปละ
ไอ้ยถ้าปีก
ฮะ
ทำปีกบิน อ่ะ
ต้องไปต้องชนะมังกรก่อนใช่ป่าวะ
อยากบินหน่อยดิอ่ะ พี่เกียจอุ้ยโอ้โห
เฮียเอ้ยไฟร้อนมันร้อนแรง โอ้ยมันวนอยู่แค่นี้เหรอวะเฮีย
ผมบอกว่า
อ่ะ
หาหาเรือปะ
ไอ้บูมมา โอเค
ตามอยู่
เนี่ยมันมีอยู่แค่เนี้ย คือเหมือนคนเล่นเขาบ่นมากว่าเอ้ยเจอ jungle ยากไปเปล่าเนี่ยเจอใบไผ่ยากไปเปล่าเนี่ยนี่ไงจัดให้เลยเบิ่มเบิ่มคือลือเนี่ย ไหนวะ เราทำเรือเออแล้วออกทะเลแบบอันสเกลอยู่เมโวดีไหมเฮ้ยเฮ้ยออกแล้ว
หมดแล้วเหรอ หรือเปล่าโอ้โห
<laughs> พ้นแล้วไง
สวยออกจากป่าหรือยัง
ยัง สร้างบ้านตรงนี้ไหมเนี่ยที่ดีนะโล่งดี แต่รอบๆมันก็จะมีอยู่แค่เนี้ย
อยากหา พายเรือปะ
ไป ทำเรือเลย เออ
ถ้าขุดทับเรือไม่ได้หรอ
ฮะ
ถ้าขุดทับเรือไม่ได้
ก็เอาวางเป็นฐานเฉยๆแค่นั้นนะ
ต้องมีไม้พายก่อนปะ
มึงได้เรือไม่ต้องนี่ได้ละ เอาห้าอันแล้ววางเป็นฐานอะได้เลย นะครับ พี ซี มันง่ายอย่างนี้แหละ
เฮ้ย กูขอไป
แล้วกูเอานี่เอง
นั่งไว้ เฮ้ยเอ็ม ไอ้เหี้ยวะเราวะ ไป กูนั่งเฉย
นำไปโลด
ไอ เปลี่ยนมองกดอะไรวะ
กด เอฟ ห้า ชนตูด
โอเค
มึงเอาไปทับ
ซ้ายขวา
เออ
เฮ้ยขวา
ซ้ายเดี๋ยวซ้ายดูกว้างขวาขวา
ขวาขวาเชื่อกูขวา เพราะเราออกจาก jungle แล้วไง
เฮ้ยไม้ขาว ไปไม้ขาวไอ้เฮียไม้ขาวมันมีอะไรวะ
ไม่มีอะไรเลยแต่ก็ดีกว่า jungle อะตอนเนี้ย
ดีนะ
เอาขึ้นบกอีกเยอะ
ไอ้ชี้กดผิด
เพิ่งลงทะเลได้ สามสิบวิ
เอา
นะนะ
อุ้ยโอ้นี่นี่นี่ของดีแน่ๆเลยตรงเนี้ยเชื่อกู
แต่
สิบ
โอ้โหพ่อมึงโคตรลึกเลยไปเอาไปไหนกันแล้วอะ
เฮ้ยนี่ไงเฮ้ยเรื่องมาแล้ว
มาดิ
อุ้ยนี่ไง
ทางขวามี หลุมอยู่นะ
ยากดี
หาหมู่บ้าน เอ็น พี ซี
ไป
โอ้ตรงไปตายหายอย่างเดียว
แก่เยอะ
อย่างน้อยเราก็ออกจาก jungle แล้วก็สักทีนะแล้วก็กลับทางเดิมที่เป็น น้ำไง
กลับ ไม่เดินกลับมาในบ้านบ้านหลังเก่า
โอ้
เออ
โหทะเล ไอ้นี่อยู่ไหนอะ
นี่ไงบ้านหลัง
เฮ้ยเต่า
ใช่เหรอ
เต่าแบบบึ้มๆเลย
เรากลับมาแล้วเออ เย้นี่ โอ้ยเนี่ยโม เนี่ยรู้เลย
เฮ้ยโอ้โหไม่ได้มึงเนี่ยเต่าตะนุเนี่ยเต่าตะนุเนี่ยแค่ศูนย์พันรู้เปล่ามึงนี่ ใช่ไว้เฮียกูมั่วอ้าว ตอนหน้าต่อตา
เฮียสมัคร
เชย
เขาบอกให้อนุรักษ์ อ้าวไม่เหรอ
ปลาครับไอ้ยนอนก่อน
โอ้โหถ่ายทอดสด เชี่ยพวกข้าเต่า
เอ้ยพี่เหรอหนึ่ง
มันบอกว่าวะ
เชี่ยตัดย้อนหลังตัดย้อนหลังได้โคตรหลายคลิปอะตอนนี้บอกเลย